ขอโทษจริงๆครับสีขาวแต่ตอนนี้ผมจะไม่ปุ๊บกับใครแล้ว ผมอาจจะตายคนแรก แต่ว่า ผมก็ยอมเพื่อให้ทุกคนสืบ คือผมอยากตายคนแรกอะครับ มีคนดูกล้องสีดำเดินลงไปข้างล่าง นะ ปาดกูซะหรอ ยังสีขาวจะปาดผมนะช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยทุกคน ช่วยด้วย เอา
ไม่มีอะไรนะแค่รี cooldown กูเพิ่งมา
มึงเอาอีกแหละเพิ่งมามึงไปไหนมึงไปทำธุระให้เสร็จก่อนไหมอีสัตว์
ไอ้เหี้ยคนเข้าห้องน้ำเนาะ
skip
กูก็กลัวดิเหี้ยยืนอยู่คนเดียวโดน
ผมอยากโดนฆ่าครับ
เอาโหวตกูเฉยไอ้เหี้ย
ก็คนมันน่าสงสัยอะ
โคตรบ้าไอ้เป็ด
กูรู้นะ
ผมอยากโดนฆ่าฆาตกรมาฆ่าผมหน่อย
เอ้ยคุณเป็นฆาตกรเองหรือเปล่าจะทิ้งขยะให้ดูเลย ไม่มีใครมาดูผม โถ่เอ้ย สีชมพู สีชมพูน่าจะมีเฟซเหมือนผมนะฮะ จริงๆอะ ดาวน์โหลดไฟล์กับสีชมพูอยู่ และเสร็จอ่ะสีชมพู ฉันเชื่อใจเธอ ว่าเธอ ป่าสองคนนอ อย่างเร็ว ตากุ อยู่นี่ นี่น่าจะโดนปาดแล้วนะ เค ยังไม่โดนปาดนะ เรียกปาด ผมไม่มีภารกิจฝั่งนี้เลยทุกคน ไหนดูสิ มีใครตายห้องไฟหรือเปล่า ไม่มีเฮ้ย เค คุณไม่น่าสงสัยเค
เดี๋ยวผมเห็นแค่คนเดียวนะสีเงิน ที่เราเจอกันจ้า
สีดำมีอะไรแก้ตัวเปล่าสีดำสีดำ
เจอศพอยู่ไหนครับ
สีเงิน สีน้ำเงิน
สีดำอยู่กับสีเหลืองอ่ะล่าสุดอ่ะ
เคยเจอครับ
สีดำอีกแล้วเหรอ
สีดำอยู่กับสีเหลืองล่าสุดอ่ะผมเดินฉีกสีเหลืองมาสีดำวิ่งตามสีเหลืองอยู่อ่ะ
เมื่อกี้ผมเพิ่งสวนกับสีน้ำเงินเอง
ใช่
เองเจอสีเหลืองหรือเปล่า
ศพอยู่ที่ไหนศพอยู่ที่ไหนศพอยู่ที่ไหน
ผมถามก่อน
ขอถามก่อนอยู่ไหนกันมั่ง
ผมอยู่ข้างบนไปเติมน้ำมันมา
เราทิ้งขยะอยู่ห้องน้ำมันอ่ะ
อยู่ขวาบน
ผมมาสวนกับสีเงินนะห้องไฟเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะมาเจอที่ผมจะเป็นคนปาดเพราะผมอยู่ห้องไฟตลอด
ศพอยู่ไหนครับศพอยู่ไหน
สีดำ
ถามก่อน
ศพอยู่ในห้องแอดมิน
ไม่ผมไม่ได้ไปไม่
ศพอยู่ในห้องแอดมิน
ไม่ใช่สีดำแน่นอน
ไม่ได้ไป
ทางที่
ผมสวนกับสีน้ำเงินอยู่เมื่อกี้
พอเดินเข้าไปทางแอดมินปุ๊บใช่ป่ะศพนอนอยู่ตรงทางกดดูแอดมินพอดีเลย
ไม่ใช่
สีดำเดินสีเหลืองด้วย เชื่อผมดิ
ไม่ได้อยู่นู่น
สีดำ
ต้องแก้ตัวด้วย
สีดำเดินผ่านผม
อันนี้คิดว่าศพมันนานยังอ่ะ
ผมไม่มั่นใจนะแต่ก่อนจะตายมีก่อนไฟดับผมว่าน่าจะก่อนไฟดับได้ไม่นานอ่ะ
ก่อนไฟดับก่อนไฟดับใครอยู่ตรงไหน
ก่อนไฟดับผมอยู่กับสีน้ำเงินในห้องไฟใช่ไหมสี
ใช่ครับใช่ครับ
และสีน้ำเงินก็เดินมาเจอผมด้านซ้าย
แล้วผมมาเดินลงมาทาง storage ผมเห็นสีแดงเทขยะอยู่ ยืนอยู่ตรง quest เทขยะ ผมก็เดินขึ้นไปแอดมินผมคิดในใจผมจะไปดูแอดมิน
เขียวเป็นปะเนี่ยบอยผมเดียวอะไรเนี่ย
ผมก็เลยกด report นั่นแหละ
ใครเป็นพยานสีดำได้มั่งอ่ะ
คือ skip ก่อนก็ได้เพราะผมเดินผ่านสีดำจริงๆตรงห้องกล้องตรงจะขึ้นไปห้องกล้องอ่ะ
กูเห็นแค่คนเดียวอะสีน้ำเงินอะกับสีแดงมั้งที่กูเห็นนะ
ผม skip
ที่กูสามารถกูไม่ได้อะ
มันยัง skip ได้อยู่ก็ skip ไป
ผมอยู่กับสีขาวด้วยสีขาวไม่ปกป้องผมหน่อยวะใครสีขาวเนี่ย
เองกูเห็นแต่กูจำสีไม่ได้
ปกป้องผมหน่อยปกป้องผมหน่อยสีห้องจิ้วๆอ่ะเราอยู่ห้องจิ้วๆเนี่ย
เห็นอยู่สีอะไรนะสีน้ำเงินปะสีอะไรวะ
สีเขียว
สีเขียว
ใช่แล้ว
คือไม่
ปกป้องผมเลย
ใช่
คือเห็นอยู่แต่จำสีไม่ได้
ไม่ปกป้อง
เห็นอยู่โอ้ไม่น้อยใจไม่น้อยใจไม่น้อยใจนะจ๊ะ
คือมาแปะผม
เฉย
เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวก็รู้ฆาตกรอ่ะเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ครับจริงเดี๋ยวก็รู้ตามที่เขาบอกอ่ะ มันต้องกด report รัวๆเพราะมันจะแก้ไฟ มีซุปตราย เราต้องมาแก้ไฟก่อนอีกนั่นจะมาน่ะ ดิวเดินผ่านมาไม่ใครคิดจะแก้ไฟหรอ เราโหลดไฟนี่คืออันตรายที่สุดนะฮะดูดิจอบังอ่ะโดนฆ่าไปก็ น่ากลัว ใครอยู่กับผมนะด็อกเตอร์หนึ่งโตเลตหาย หนึ่ง แอดมินมา เฮ้ย มูดับมูดับ สีส้มเดินมาแก้ข้อมูล แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอแก้หน่อย ทำเป็นมาอยู่ใกล้กันนะฮะ อ้าว คิวมี มันใช่ป่ะเนาะของคิวมี เดินผ่านมาจากข้างบนนะ เอ้ยว่าถาเลย เสื้อกู เป็นบ่อยนะเราอะ คือเดินหาเลยจะฆ่าผมอย่างเดียวซากุเป็นคู่อริกันเลย ไม่ใครเจอศพเลย หักคอดังปักโอ้ อี อุ้ย ลอยล่องไม่เคยเจอศพกูเลยไอ้พวกขี้อ่ะบุกเนียนโอ้ไม่เอาคำจับ ตายแล้ว ไม่เคยเดินผ่านซอเลตเลยแล้วเขาก็ไปเนียนกับทุกคนนะ ดูดิ เจอศพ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 เยี่ยมเยี่ยม กูเจอศพ
อ้าวว่าไงครับ ฮัลโหล
หยอง
พูดไปพูดไป
ตาย
หยองเจอใครตรงห้องโถงบ้างปะ
โถงไหนวะ
เอ้ยใช่ห้องโถงห้องคาเฟ่เออห้องคาเฟ่อะ
ดิวอยู่ห้องกล้องนะดูกล้องอยู่ตลอดเลย
เออเดวพี่ขอโทษ
ถ้าดิวดูกล้องอยู่ดิวเห็นพี่เดินเข้ามาในแอดมินปะ
แอดมิน เมื่อกี้เหมือนผมเห็น สีชมพูอยู่ เดินออกไปจากห้อง med ไม่ใช่ med bay เดินผ่าน med bay ไป
เพราะว่าตอนแรกอะพี่ดูกล้องอยู่พี่เห็นไอ้หยองเดินคู่มากับไอ้มิ้นถูกไหมที่ว่าเดินผ่านหน้าห้อง med bay มาก่อน
อันนี้ดูกล้องตลอดเลยหรือเปล่า
ใช่ผม
ใช่ผมดูตลอดเลยตอนก่อนจะมีศพอะ
เอาดีๆสีส้มเอาดีๆสีส้ม
ไม่
สีส้มไม่ดี
กูเห็นคนดูกล้อง3คนกูเห็นคนดูกล้อง3คน
ก็มีกู
หนึ่งคือไอดิวสองซากุสามคือไอเกต
เออแล้วกูไม่ดูตรงไหน
มึงคือมึงดูช่วงไหนอยากถาม
กูดูช่วงที่มึงเดินมาหน้าห้อง med bay กับไอหยองอะแล้วก่อนไฟดับอะ
เดินไปหรือเดินกลับ
เดินไปกำลังเดินมาทางห้องกล้อง
หรอ
ถูกไหมและไอหยองก็ฉีกตัวเข้ามาในห้องกล้อง
ใช่ป่ะ
เออแล้วกูพูดผิดตรงไหน
ใช่ป่ะ
ตายมึงตายฟรี
ฉันขอข้อมูลสีดำหน่อยที่ดูอะ
ทำเนียนคุณ
ก็แพ้ถ้าเราไม่โหวตก็แพ้
แพ้เหรอมันยังเล่นต่อได้ปะ
ไม่ได้
คนเป็นอ่ะ
ฆาตกรยังอยู่2คนอยู่เลย
ก็ออกคน
สีดำไม่ใช่หรอกสีดำดูกล้องหรอก
เออ
สีดำบอกว่ากูฆ่าเป็นไปไม่ได้เลยเพราะกูอยู่ห่างจากศพ
สีแดงทุกคนสีแดง
ใคร แล้วตอนนี้มีใครไปเปิดไฟยัง
กูถามดิศพอยู่ไหน
อังเปิดอังน่าจะเป็นคนเปิดใช่ไหม
ศพอยู่คาเฟ่
เออ
ไม่ได้ไปอ่ะ
กูก็ไม่ได้
เราก็ไม่ได้ไป
กูเดินลงมาทางข้างล่างแล้วกูจะไปยังไงวะ กูแยกออกมา
จะมุดท่ออาจจะมุดท่อได้
โอ้กูไม่มี quest แบบดีกูไม่ได้มี quest กองท่อขนาดนั้นไอ้เหี้ยใครเหี้ยอะไรจะเป็นหลายตาขนาดนั้นบ้า
ถ้าศพน้ำเงินสีดำไม่ใช่เพราะว่าสีดำไม่ได้ไปทางนั้น
สีดำดูกล้องอยู่เลยสีส้มมาแหละเชื่อผมดิ
กูยังอยู่ upper อยู่เลยไอ้หยองอะไรก็กูอะไรก็กูกูว่ามึงอ่ะเป็น
แถไปเรื่อย
เราเห็นส้มกับดำอยู่ห้องนั้น
ผมอยู่กับตลอด
ตอน มันตายนานยังมันตายยังศพมันตายยัง
มึงโดนซื้อใจ
น่าจะนานแล้วล่ะน่าจะนานแล้วล่ะ
มึงโดนซื้อใจแล้ว
สีขาวตลอด
เพราะว่าไม่มีใคร
มึง
ฟังกูก่อนนะอีสัตว์ เพราะว่าไม่มีใครเดินไปห้องคาเฟ่เลย
จีบอย
โหวตกูเฉย ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ไปไหนเลยโหวตกูซะแล้ว
ยังไม่ทันโหวตใครเลย
กูไอ้โคตรหลุดเลยเหี้ยถ้าเล่นกันอย่างนี้กูไปดีกว่านอนดีกว่าจริง
เออ ได้
ไอ้เหี้ยไม่ทำควยเลยโดนโหวตออก
เข้าใจความรู้สึกครับท่านสีดำไม่ใช่ท่านสีส้มพอศพต่อไปมันจะมี2คนแน่ ชุเรชุเรยังไม่ปาดกูดาวไม่เสร็จ
กูยังไม่ทันทำอะไรกูก็ตายกูยังไม่เห็นพูดอะไรเลย
เนียน อ้าวสีชมพูไป
แล้วก็
ว่า
ว่า
ระวังโดนฆ่าตายนะ
เขาอยู่กันสี่คน
อ้าวเหรอโอเคมารีเฉยๆกลัว เจอสีเขียวอ่ะก็เลยกลัว
หรือลองเดาโหวตไปเลยไหมเพราะว่าเดี๋ยวฆาตกร double kill ก็คือจบ
เอาไงอะสีสงสัยสีอะไรอะ
ผมสงสัยสีตัวเอง
สงสัยเขียว
สีตัวเอง
จะปั่น
อยู่กับขาวตลอด
สคริปต์ง่ายสุด
ไม่รู้
เฮ้ยไม่ได้เราต้องเดาแล้ว
อยู่กับขาวตลอด
ไม่ได้ถ้าพี่เกตไม่ใช่
ฆาตกรง่าย
ถ้าพี่เกตไม่ใช่จริงๆเดี๋ยวก็โดน double kill แล้วก็แพ้
คือเขียวอ่ะไม่ใช่แน่นอนพอพูดให้ได้
เอออะไรก็ผม
ไม่ฆาตกรพูดกันเอง <laughs>
ไม่
เราได้ชั่วโมง
ถ้าผมโดนซื้อใจผมก็ยอมแค่นั้นแหละ
ตัวเป็นวะเนี่ย
แต่ว่าสีชมพูเดินคนเดียวบ่อยนะ
ใช่เพราะหนูกลัวไง
กลัวอะไรปกติเดินกับดิวไม่ใช่หรอ
ไม่ได้เดินตั้งนานเลยโอ้
ไม่ได้เดิน
อะไร
อ่ะใช่หรอ
ใช่ดิวเดินออกมาตั้งนานแล้ว เอ๊ะ
ชมพูเดินกับเราไป
ว่าสีอะไรเป็น
กลางละกัน
มันต้องเดาอ่ะมันต้องเดา
สีเขียวว่าสีอะไรเป็น
เอาตามความคิดเลยป่ะตามความคิดเลยป่ะ
เอาที่เอาแบบลางสังหรณ์อ่ะเอาลางสังหรณ์อ่ะ
สีแดงสีแดงจะฆ่าผมเดินตามผม
เราฆ่าเธอนานแล้วเฮ้ยไม่เคยตามเลย
เอ้ยสงสัยอยู่อย่าง
แดง
สงสัยก่อนสงสัยอย่างหนึ่ง quest หยอดยานี่มันจะมีได้สักค่ะมันจะมีได้กี่คนวะหนึ่งคนหรือสองคน
ผมไม่ได้ทำ quest เลย
quest ซ้ำก็มีได้ไอ้บ้า
ไม่ใช่
ยังไม่รู้เลย
ซ้ำมีเยอะอยู่
สแกนตัวยังสแกนซ้ำได้เลยกูเป็นผีกูจะพูดแล้ว
ถ้าสแกนน่าจะไม่เกิน3
สเก็ตเป็นไหม
กดไปเลยกดไปเลยกดใครก็กดไป
กูไม่ได้เป็นมึง
กดใครกดไปเลย
สีแดงเชื่อผม
สีแดงออกได้แหละ
สีแดงเชื่อผมเลยกดเลย
จบสวยทุกคน
จะบอกว่าสีส้ม
ร้อนเลยไอ้สัตว์กูไม่ได้ทำครัวอะไรใคร
เลยไม่ได้ทำเลย
เดินบำเพ็ญประโยชน์แต่โดนวนออกไอ้เหี้ยงงเลย
เนี่ยไอ้สัตว์สีส้มเป็น
ใช่ด้วยสีส้ม
ด้วยเห็นป่ะโถ่
สีส้มกับสีแดง
จริง
กูจะบอก
ผมของจริงสีแดงจะฆ่าผม
ไม่ได้ฆ่า
สีแดงหักคอผมกลาง
ผมสีแดง
กลาง
นั่นเลยตามผมไม่สีแดง
กูอ่ะเป็น impostor ใจบุญมึงจำเอาไว้กูไม่ได้ฆ่าใครเลยคนที่เป็นอ่ะกูอ่ะฆ่าอย่างเดียวกูโดนโหวตออกแบบกูเป็นฆาตกรใจบุญอ่ะเห็นใครแบบไม่มีใครแก้กูก็ไปแก้ให้
อย่าไปร้องดิอย่าร้องนี่ไม่เอาดิอย่าร้อง
เจอกูแน่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่